ร่วมสืบสานประเพณี วัฒนธรรมการละเล่นเต้นรำแบบพื้นบ้าน สเน่ห์แห่งอดีต สัมผัสวิถีไทย เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาทานสำรับอาหารคาวหวานแบบดั้งเดิม และนมัสการหลวงพ่อโพธิมงคล กับที่นี่บ้านท่าโพ สำหรับวันนี้นะคะเป็นเช้าที่อากาศสดใส เตยได้ปั่นจักรยานไปสักการะบูชาหลวงพ่อโพธิมงคลค่ะ เป็นหลวงพ่อที่ชาวบ้านท่าโพให้ความเคารพบูชา เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยอันล้ำค่าค่ะ แหล่งรวมศรัทธาของชาวบ้านท่าโพที่นี่ค่ะ เตยมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านท่าโพกันค่ะ และสำหรับสถานที่ที่เตยจะมาในวันนี้นะคะก็คือ ศูนย์เรียนรู้และอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านท่าโพค่ะ เตยได้มาเรียนรู้วิธีการร้องรำและเพลงพื้นบ้านของชาวบ้านที่นี่นะคะ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สนุกสนานกับการละเล่นพื้นเมืองที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ค่ะ
เพลงพื้นบ้านท่าโพเนี่ยชาวบ้านร้องเล่นสืบสานยาวนาน เมื่อสักครู่นี้ก็คือเพลงชักเขยอ ชาวบ้านก็จะร้องเล่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย เมื่อชาวบ้านไปทำบุญกันที่วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพากันไป
อืม
ไปร้องไปเล่นกันที่ลานวัดท่าโพเป็นถือว่าเป็นเพลงที่สนุกมากสำหรับเพลงชักเขยอ แล้วก็นับว่าเป็นเพลงเอกเพลงหนึ่งของเพลงพื้นบ้านท่าโพซึ่งมีอยู่มากมายหลายเพลง เป็นไงใบเตยสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะเมื่อกี้นี้ได้รำกับพวกพี่ๆด้วยร้องเพลง
ว่าไงคะน้องเตยหลังจากชมการแสดงเพลงพื้นบ้านเราแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาน้องเตยไปชมเศรษฐกิจพอเพียงผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปช็อปกันไปเร็ว
อ๋อ สินค้าโอท็อปอ๋อโอเคไปค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่นี่นะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เค็ม กล้วยตาก น้ำพริกแกง ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร หมี่กรอบ และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของที่นี่นะคะ ก็คือพวงมาลัยแฮนด์เมดค่ะ ที่ชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันทำขึ้นมานะคะ ทำจากผ้าถักด้วยมือค่ะ ด้วยความปราณีตเลย สำหรับเอาไว้เป็นของฝากน่ารักน่ารักให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆได้เลยค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ชาวบ้านได้เตรียมตัวเพื่อแห่สำรับข้าวหวานให้เตยได้ชมกันด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะสำรับข้าวหวานซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของชุมชนบ้านท่าโพเป็นสำรับอาหารที่เอาไว้ต้อนรับแขกที่มาเยือนของชุมชนที่นี่ค่ะ
ผัดหมี่แกงบอละต้มเค็มฟัก อะไรอย่าลืมกินผักจิ้มน้ำพริกไทย แกงขี้เหล็กแกงบัวละชวนชิมต่อ อันนั้นของหวานก็มารอเอ่ยขนมไทย ขนมต้มยัวละชวนอร่อยอุ้ยเดี๋ยวพวกเขาจะหิวกันน้องเตยไปกันเถอะไปเร็วๆไปกินกันก่อนนะคะเร็ว
คุณป้าได้พาเตยมาแนะนำเมนูอาหารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงบอนห่อหมกปลาแรดต่อด้วยขนมหวานไทยอีกหลายอย่างเลยค่ะ จุดเด่นของอาหารที่นี่นะคะ นอกจากจะมีหน้าตาที่งดงาม และมีรสชาติที่อร่อยแล้วเนี่ย อาหารจะมีความหลากหลายตามฤดูกาลตลอดทั้งปีด้วยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าประทับใจของเตยในการรับประทานอาหารเลยค่ะ หลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตยได้พักที่บ้านพักโฮมสเตย์ของชาวบ้านท่าโพที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านไม้ เขาได้คงเอกลักษณ์ไว้แบบวิถีชีวิตดั้งเดิมค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีความน่ารัก และเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานค่ะ กับที่นี่บ้านท่าโพ